หากได้เงินบำเน็จมาในระหว่างที่ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด ลูกหนี้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินบำเหน็จก้อนนั้นหรือไม่ หรือถ้าได้รับจะได้รับในสัดส่วนใดอย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ฝนได้อัดคลิปตอบในเรื่องของเงินบำนาญในระหว่างที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด หรือการเป็นบุคคลล้มละลาย ว่าลูกหนี้มีสิทธิ์ที่จะได้รับในสัดส่วนแค่ไหนอย่างไรบ้าง อันนี้ก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แต่คราวนี้เนี่ยมาถึงคำถามว่า อ้าว แล้วถ้าเป็นเงินบำเหน็จล่ะ เพราะความแตกต่างของเงินบำเหน็จกับเงินบำนาญก็คือว่าถ้าเป็นเงินบำนาญก็คือจะได้รับทุกเดือน นั่นหมายความว่าในแต่ละเดือนที่เมื่อได้รับเงินบำนาญลูกหนี้ก็มีส่วนที่จะได้รับสัดส่วนเรื่องของเงินบำนาญในแต่ละเดือนไป แต่เงินบำเหน็จนั้นนะได้มาเป็นก้อน แล้วเงินก้อนนี้ต้องนำไปชำระเจ้าหนี้ทั้งหมด หรือไม่อย่างไรบ้าง ซึ่งในตัวบทกฎหมายของพระราชบัญญัติล้มละลายเอง ก็ไม่ได้ระบุถึงเงื่อนไขของเงินบำเหน็จบำนาญไว้นะคะ แต่ว่าก็มีระบุไว้ในเรื่องของการขอรับค่าเลี้ยงชีพ ซึ่งเป็นดุลพินิจของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ดังนั้นฝนเองก็เลยในเมื่อไม่มีข้อกฎหมายบัญญัติไว้โดยตรง ก็ต้องไปหารือในทางปฏิบัติกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ซึ่งข้อมูลในเรื่องของสิทธิ์ในการรับเงินบำเหน็จเนี่ยฝนเองก็ได้ไปหารือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หลายท่านด้วยกัน ซึ่งก็มีความหลากหลายในเรื่องของกองบังคับคดี ดังนั้นฝนถือว่าข้อมูลที่ฝนไปหามาเนี่ยในภาคปฏิบัติสามารถใช้ได้ และข้อมูลที่ฝนไปสอบถามเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยเป็นข้อมูลในระหว่างกลางเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนธันวาคม 2565 ดังนั้นถ้าท่านใดมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของเงินบำเหน็จว่าจะมีสิทธิ์ได้รับหรือไม่แค่ไหนเพียงใดนั้นเนี่ยถ้าได้ฟังคลิปนี้ของฝนแล้วก็เวลาทอดยาวไปหลังจากนี้ ฝนแนะนำว่าทางที่ดีท่านควรที่จะหารือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เพราะข้อมูลที่ฝนเล่าสู่กันฟังเนี่ยเป็นข้อมูลภาคปฏิบัติจริงณเวลานี้ ดังนั้นเมื่อวันเวลาเปลี่ยนไปฝนก็ไม่แน่ใจว่าข้อมูลนี้ยังจะเป็นคงเดิมหรือไม่ เพราะว่ากฎระเบียบหรือ คำสั่งภายในของกรมบังคับคดีหรือแนวปฏิบัติอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ เอาละถ้าในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือว่าถ้าในกรณีที่เราได้รับเงินบำเหน็จเป็นก้อน นั่นหมายความว่าเงินที่จะได้รับนั้นเนี่ยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็ให้เราไปเขียนขอรับค่าเลี้ยงชีพอะค่ะ ซึ่งอาจจะต้องไปขอเขียนใหม่ หรืออาจจะใช้คำขอเดิมก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ในแต่ละท่านนะคะ แต่หลักการใหญ่เหมือนกันก็คือว่าเมื่อได้รับเงินบำเหน็จมา1ก้อน เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นั้นเนี่ย เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะกันส่วนไว้ให้เราประมาณ70%แต่มีให้เราใช้ตามวงเงินที่เราขอในแต่ละเดือน พร้อมกันนี้ก็ต้องมาพิจารณาด้วยนะคะว่าค่าใช้จ่ายรายเดือนที่เราขอนั้นน่ะมีความเหมาะสมหรือไม่ สมมุตินะคะว่าฝนซึ่งอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าข้อมูลเวลาที่ ข้าราชการเขาเกษียณแล้วเขารับบำเหน็จบำนาญเนี่ยฝนไม่มีข้อมูลในเชิงลึกนะคะว่า จะต้องแต่ละท่านจะได้รับสิทธิ์แค่ไหนเพียงใดฝนสมมุติละกันสมมุติว่าถ้าฝน เกษียณแล้วก็ได้รับเงินบำเหน็จมา1ก้อนเป็นเงิน1ล้านบาทนั่นหมายความว่า1ล้านบาทเนี่ยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะกันไว้ฝน 70% ก็คือ 700,000 บาทส่วนอีก 300,000 เนี่ยก็นำไปชำระหนี้ให้กับบรรดาเจ้าหนี้คราวนี้ 700,000 บาทสมมุติว่าฝนเขียนไปว่าฝนมีความจำเป็นต้องจ่ายค่าใช้จ่ายรายเดือนไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารการกินค่าเสื้อผ้าค่าที่อยู่อาศัยค่านู่นนี่นั่นสมมุติว่าสัก 30,000 เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็อาจจะปรับลดลงมาว่าเฮ้ยแค่เดือนละ 20,000 ก็พอเดือนละ 20,000 นั่นหมายความว่า ปีหนึ่งก็คือ 240,000 บาท ถ้าฝน ถูกพิทักษ์ทรัพย์แล้วก็ได้รับเงินบำเหน็จต่อมาศาลก็ต้องมีคำพิพากษาให้ฝนเป็นบุคคลล้มละลายซึ่งนับตั้งแต่เป็นบุคคลล้มละลายกระทั่งปลดล้มละลายนั้นใช้เวลา3ปี นั่นหมายความว่าเงิน 240,000 บาทเป็นเวลา3ปีก็ใกล้เคียง 700,000 บาทนะคะแล้วคราวนี้ถ้าครบกำหนดเวลา3ปีแล้วถ้ายังมีเงินเหลืออยู่ล่ะก็คือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยไปชำระหนี้เจ้าหนี้ แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะถ้าสมมุติว่าฝนเนี่ย ได้รับบำเหน็จเมื่อกี้ก็คือ1ล้านบาทแล้วก็แบ่งเป็นส่วนของฝนเนี่ยก็คือ 700,000 บาทสมมุติว่าได้รับมาสักประมาณ5เดือนแล้วต่อมา เสียชีวิตถ้าเสียชีวิตเงินที่เหลือจำนวนนั้นนะคะนำเข้ากองทรัพย์สินเพื่อที่จะแบ่งจัดสรรปันส่วนชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ตามสัดส่วนของกฎหมายต่อไปไม่ได้ส่งมอบให้ทายาทนะคะ เพราะว่าเงินนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือ ที่จากบำเหน็จแปลงมาให้รายเดือนเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ลูกหนี้เนี่ยใช้จ่ายเพื่อการดำรงชีพในแต่ละเดือนดังนั้นเมื่อสิ้นสภาพบุคคลเรียบร้อยแล้วเนี่ยเงินจำนวนดังกล่าวนะก็เลยต้องจัดสรรให้กับเจ้าหนี้ดังนั้นทายาทก็ไม่มีสิทธิ์รับเงินส่วนนี้แล้วในทางกลับกันถ้าสมมติว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กำหนดค่าเลี้ยงชีพให้ฝนในอัตราเดือนละ 20,000 บาทแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ฝนได้รับบำเหน็จแล้วเนี่ยแล้วหักมาเป็นส่วนของฝนสมมติว่าเหลือเพียงแค่ 500,000 บาทนั่นหมายความว่าฝนเองก็ได้รับบำเหน็จที่ทยอยเป็นรายเดือนเพียงแค่2ปีก็น่าจะหมดเงินแล้วแล้วหลังจากนั้นล่ะก็คือหมดแล้วหมดเลยนะคะไม่สามารถที่จะไปควักของที่กันส่วนไว้ให้กับเจ้าหนี้เนี่ยมาให้กับลูกหนี้ได้ อันนี้ก็ถือว่าชัดเจนแล้วก็เคลียร์นะคะดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาให้ฟังก็คืออยากจะบอกว่าบำเหน็จหรือบำนาญลูกหนี้ถ้าถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดก็มีสิทธิ์ได้รับนะคะตามสัดส่วนที่กฎหมายกำหนดซึ่งในคดีล้มละลายถ้าจะได้รับก็คือ ไม่เกินอัตรา70%แต่บางครั้งถ้า70%แล้วต่ำกว่า 20,000 อันนี้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อาจจะกำหนดให้ 20,000 บาทก็ได้ อันนี้ก็เป็นระเบียบภายในก็ต้องไปหารือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เพื่อที่จะชี้แจงให้เห็นถึงความจำเป็นความสำคัญและภาระค่าใช้จ่ายของเราได้นะคะ ดังนั้นเงินบำเหน็จแม้ว่าจะได้เป็นก้อนเข้ามาทั้งก้อนจริงค่ะ แต่ก็อยู่ในการดูแลของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ แล้วก็เราเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเป็นรายเดือน ถ้าเงินบำเหน็จหมด แต่เรายังมีชีวิตอยู่ ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้รับนะคะ แต่ถ้าเงินบำเหน็จยังเหลือ แต่เราเสียชีวิตไปแล้ว เงินบำเหน็จอันนั้นก็ต้อง จ่ายให้กับเจ้าหนี้ไม่สามารถจะส่งมอบให้กับทายาทได้ ถือว่าเคลียร์นะคะ และที่ฝนไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสัก 2 สัปดาห์เนี่ยก็เนื่องจาก 2 สาเหตุใหญ่ สาเหตุแรกก็คือ ช่วงปลายปีก็งานเยอะมาก บางวันก็ 3-4 นัดเลย ก็เลยเหนื่อยแล้วก็ไม่มีพลังที่จะทำนะคะ เพราะว่าในการทำคลิปมันก็ต้องใช้ความพร้อมแล้วก็ คือ ถ้าหมดพลังมันไม่สามารถที่จะพูดได้เอาอย่างนี้ดีกว่า แม้ว่ามีเรื่องที่จะพูดก็ตาม คือเพราะว่าเวลาจะทำคลิปในแต่ละครั้งเนี่ยก็คือ แม้ว่าจะสั้นๆนะคะ แต่เหมือนกับต้องใช้พลังเหมือนกัน เพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นการสื่อสารจากภายในที่เราอยากจะเล่า อยากจะพูด อยากจะแชร์เรื่องดีๆให้ฟัง ดังนั้นถ้าเราไม่มีพลังเสียงแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่ถ่ายทอดได้ แม้จะมีหัวข้อที่จะพูดก็ตามนะคะ แล้วก็เรื่องที่2คือว่าไม่สบายเสียงหาย อันนี้ก็ วันนี้เสียงก็ดีขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้เลย วันนี้เสียงดีขึ้นก็เลย แล้วมีคนถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องของเงินบำเหน็จมาหลายคำถามมาก แล้วก็เราเองก็รู้สึกว่าติดค้างไม่ได้ตอบก็เกรงใจนะคะ วันนี้ก็เลย เสียงดีขึ้น ถึงแม้ว่าไม่ 100% ก็ตาม ก็เลยอยากที่จะอัดคลิปตอบ แล้วก็เช่นเดิมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ในคลิปของฝนสามารถที่จะแชร์แบ่งปันได้ เพราะว่าที่ฝนทำทั้งหมดก็เพื่อเป็นแหล่งแห่งการรวบรวมข้อมูลในทางปฏิบัติ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง และที่สำคัญถ้ามีใครมีคำถามประเด็นไหนสงสัยเนี่ยถามมาได้เลยนะคะ เพราะว่าที่คลิปฝนมีเยอะขนาดนี้นะ เป็นเพราะว่าฝนเองก็ใช้คำถามที่ท่านถามมานี่แหละ ไปสอบถามข้อมูลจากเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หรือว่าผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่จริง เพื่อที่จะได้แชร์ข้อมูลที่ถูกต้อง ถือว่าเป็นการหาความรู้ให้กับตัวเองด้วย แล้วก็ยินดีที่จะมาแบ่งปัน เพราะว่าเหมือนเดิมค่ะสำหรับฝนการให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้ เพราะเมื่อเรามีความรู้แล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่าสิ่งไหนแบบไหนที่จะเหมาะกับเรา ทำให้เราสามารถที่จะไปดีไซน์เพื่อแก้ไขปัญหาได้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน แล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยหรือสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะแอดไลน์ฝนได้ที่ QR code หน้าปกคลิปนะคะ แล้วก็ถ้าฝนทักไปหรือบอกว่าสามารถโทรหาฝนได้เนี่ยโทรมาได้เลยนะคะ โทรหาฝนไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็บางครั้งฝนอาจจะมีเวลาว่างสัก 10 หรือ 20 นาที สามารถที่จะพูดคุยกับท่านเพื่อที่จะให้เคลียร์ข้อสงสัยบางประการได้ และหลายๆท่านที่โทรคุยกับฝนแล้วฝนสามารถเคลียร์ได้ ก็จบไปนะคะ ก็ให้คำแนะนำไป แล้วก็ถามว่าเฮ้ยฝนรับงานไหมก็รับ แต่ถ้าเรื่องไหนที่มันไม่จำเป็นต้องจ้างกันให้บอกให้ไปทำหรือไปหาคนอื่นมาทำได้นี่ฝนไม่ได้ซีเรียสนะคะฝนยินดีที่จะแนะนำเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเจตนาในการทำก็คือว่าเพื่อเผยแพร่ความรู้ ส่วนว่าท้ายที่สุดจะเกิดงานเกิดการจ้างงานกันหรือไง อันนี้ไปว่ากันในเนื้อหาของงานนะคะ ถ้าให้คำปรึกษาเบื้องต้นอะไรพวกนี้สามารถโทรได้เลยค่ะ ฝนยินดีให้คำแนะนำหรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถสั่งซื้อหนังสือของฝนได้นะคะ ก็เป็นหนังสือที่เขียนในแนวภาคปฏิบัติในการทำงานจริงเล่มละ 200 บาท ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน 4 เล่มแล้ว ก็เป็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งหนี้ธุรกิจหนี้บุคคล แล้วก็กระบวนการล้มละลายฟื้นฟูกิจการ ถ้าสนใจเล่มไหนยังไงก็ สามารถที่จะทักมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ